เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานกาสะลองศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย ได้จัดให้มีกิจกรรม เทศกาลกาแฟและชาล้านนาตะวันออก สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิด และนายเสริฐ ไชยานันตา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวรายงานและจุดประสงค์ของการจัดงานสำหรับเทศกาลกาแฟและชาล้านนาตะวันออก สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางการท่องเที่ยวและกระตุ้นการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและกระจายรายได้ทางด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง ประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกาสะลอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ประกอบการธุรกิจและนักท่องเที่ยว ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับกาแฟและชา เพื่อพัฒนาศักยภาพของอุตสาหกรรมท้องถิ่น อุตสาหกรรมครัวเรือนให้เติบโตยิ่งขึ้น สำหรับกิจการเทศกาลกาแฟและชาล้านนาตะวันออก สองพันยี่สิบห้า นั้นประกอบด้วยกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ เส้นทางและการท่องเที่ยวชากาแฟ เชิงสร้างสรรค์ ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ การประกวดแหล่งผลิตเมล็ดกาแฟและชาคุณภาพ การแข่งขันชงกาแฟบาริสต้า ประเภทลาเต้อาร์ต นอกจากนั้นยังมีศิลปินที่มีชื่อเสียง สลับกันมาแสดงโชว์ในทุกวันของการจัดงานตลอดทั้ง สี่ วันด้วย